ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะ มีแต่คำว่ามาแล้วก็ไปทั้งหมด ความเป็นเด็กมาแล้วก็ไป ความเป็นวัยรุ่นมาแล้วก็ไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้วก็ไป ความแก่มาแล้วก็ไปอีกแล้ว ก็ไปจนได้แล้วอยู่ไม่ได้ ในชีวิตบางทีก็มีความสมหวัง มาแล้วก็ผ่านไป ผิดหวังความผิดหวังมาแล้วก็ไปเหมือนกัน ไม่มีใครผิดหวังตลอดนะ อย่างบางคนอกหักนะ อกหักคิดว่าชีวิตนี้มืดมนตลอดกาลแล้วจริงๆไม่เป็นอย่างนั้นหรอก อกหักครั้งแรกก็อาจจะเจ็บนานหน่อย แต่วันหนึ่งก็หาย ไม่ต้องตกใจ พออกหักหลายๆครั้งเข้าชิน ไม่เจ็บละเฉยๆงั้นความทุกข์นะก็ของชั่วคราวอีกแล้ว มันมาได้มันก็ไปได้ไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอก เนี่ยเราค่อยๆสังเกตนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะล้วนแต่ของชั่วคราวทั้งหมดเลย คนที่เราเคยรู้จัก คนที่เราเคยรักอะไรเงี้ยอย่างบางคนนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายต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 ายไปนะ คนที่ อายุมากๆหน่อยนะอยู่มานานเนี้ย คนที่เคยรู้จักนะล้มหายตายจากไปเยอะแยะแล้ว รักแค่ไหนนะวันหนึ่งก็ต้องจาก หวงแหนกันแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องจาก เนี่ยความจริงของชีวิตมันเป็นอย่างนี้ ความแข็งแรงของร่างกาย วันหนึ่งก็ต้องจากเราไป เนื้อหนังก็เหี่ยวย่นอะไร เคยสวยเคยงามก็ไม่สวยไม่งาม ความสวยงามก็ไม่ยั่งยืน เนี่ยคอยดูนะชีวิตจริงๆเรา เราจะเห็นเลยว่า มันไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรหรอก หรือบางที มีลาภมีผลประโยชน์ บางช่วงก็เสียผลประโยชน์ ได้มาก็เสียไปได้มาก็เสียไป มียศมีตำแหน่ง ถึง30 กันยาเงี้ยข้าราชการเคยใหญ่เคยโต เกษียณอะไรเงี้ย ก็เป็นตาแก่เป็นยายแก่ไม่มีความหมายอะไร คนเคยกลัวเคยเกรง ก็ไม่กลัวไม่เกรงแล้ว แต่ถ้าเป็นคนดีเกษียณออกไปคนยังคิดถึงเจอเขาก็ยังไหว้อยู่ ถ้าตอนมีอำนาจอยู่ทำชั่วไปเยอะ พอหมดอำนาจคนก็ไม่มองหรอก เขาก็หลีกหนีหลบไม่อยากเจอ นะชื่อเสียงเกียรติยศนะมันก็ไม่ยั่งยืนหรอก แย่งกันแทบเป็นแทบตายแย่งตำแหน่งกัน แย่งกันอุตลุดเลย ทีเพื่อนกับเพื่อนนะก็พิฆาตกัน ตอนเรียนหนังสือก็ยังรักกันอยู่ พอจบใหม่ๆก็ยังผูกพันมาเป็นรุ่นเดียวกัน เป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันคณะเดียวกันช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือไปทำอะไร ไปแข่งกับคนอื่น กับคณะอื่นกับมหาวิทยาลัยอื่น พอสุดท้ายโตโตโตขึ้นไปก็สู้กันเองละ ความเป็นเพื่อนก็ ไม่ยั่งยืน ก็มีนะที่ยั่งยืน ยังยืนได้ถ้าผลประโยชน์ไม่ขัดกัน งั้นทุกอย่างในชีวิตเรานะเป็นของที่ไม่แน่นอนเป็นของที่ไม่ยั่งยืน อย่าไปหลงกับมันมาก ถ้าเราหลงกับมันมากเราก็เหนื่อยมาก